กราบสวัสดีมิตรรักนักเสียงน้องทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับ Rooster Rumble นะจ๊ะไก่แจ้คึกคะนอง แอดพกมา 6,543 นะจ๊ะ เหลือมาจากเกม คาร์บอยนะโดน แจ็คเป็นคาร์บอยโดนแจ็คเชือดไปหลายดอกเลย <laughs> มาดูตารางการจ่ายก่อนเลยแล้วกันนะคะ สัญลักษณ์ Y เป็นตามนี้นะคะ scatter เป็น น้องไก่ทองนะคะ ตัวจ่ายแพงสุดจะเป็นไก่ม่วงไก่ขาวนะคะรองลงมาเป็น สตางค์ แล้วก็ตามนี้นะคะ สัญลักษณ์ตามนี้เลย มีสุ่มตัวคูณด้านบนให้เราด้วยนะคะ สัญลักษณ์ Y เหนียวหนึบ <laughs> มีสัญลักษณ์ Y เหนียวหนึบด้วยนะ ฟีเจอร์หมุนฟรีนะคะ scatter ลง 3 ตัวหมุนฟรี 8 รอบค่ะ เป็นสัญลักษณ์ลาย เป็น 3 แถวแรกนะจ๊ะ ไม่ใช่ลายเดิมพันนะ ว่าเลี้ยวก็ไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ขออนุญาตไม้ 5 ล้างเกลือก่อนสัก 3 ที โอเค ล้างเกลือแล้ว ขอให้มันไม่เกลือวะไม้ 10 สัก 30 หมุนไปจ้ะ อู้ scatter ลง โอเค ภาวนาเข้าง่ายๆ เข้าง่ายๆ แจกหนักๆ เข้าง่ายๆ แจกหนักๆ โอ้โห ยังไงคะเนี่ย คูณด้านล่างไหลเพิ่มไปคูณ 6 แล้ว หมุนสุดท้าย โอ้โห รับรางวัลมา 7 <gasps> อะไรกันครับเนี่ย โอเค เริ่มต้นอาจ จะยังไม่จ่ายไม้ถูกเนาะภาวนาให้น้องจ่ายไม้แพงแล้วกันนะคะ โอเค ไปต่อ โอเค 10 สวย ขอ มี scatter ลง 3 ตัวหมุนฟรีอีกดอก เข้าง่ายอย่างเงี้ยใจไม่ดีเลย <laughs> เข้าง่ายมักไม่ชอบจ่ายอ่ะ Scatter ลงซ้อน scatter นะคะจะเป็นการเพิ่มหมุนฟรีหรือเปล่า โอเคเพิ่มอีก8หมุนฟรีโอเคเพิ่มไปแล้ว8 2 16 16หมุนไปแล้วแต่ดอกนี้จะจ่ายเราไหม โอ้ว่ารวยอย่างนี้ใจไม่ดีนะจ๊ะ โอเคข้างล่างก็ตีกันคูณ8ไปแล้วโอเคเลิศ ขอคูณต่อหน่อยได้ไหมขอ9แถว1โอ้ไม่ให้ โอเคเหลืออีก11หมุนค่ะตีกันต่อ คูณ14นะคะตอนนี้ โอ้โหเมื่อสักครู่มีเป่าตังอีกแถวหนึ่งนะ จะจ่ายหนักจัดเต็มเลยทีเดียวโอ้ ว้าวรัว น้องไก่ม่วงเป็นตัวแพงนะเหลือ2หมุนแล้วโอ้โหมือ1หมุนสุดท้าย โอเคน้องไม่จ่ายจ้ะ18หมุนได้มาเพียง236เอ้าถือว่าก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยขออนุญาตปรับขึ้นเลยแล้วกันนะ มีลางสังหรณ์ว่าน้องจะจ่าย <laughs> ลางสังหรณ์ส่วนบุคคล อย่าหาทำตามนะทุกคนไม่ได้ไม่ทำตามมันเกลือ เราต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยมีสติก่อนสตาร์ทนะจ๊ะ อู้สวยเคค่ะขอกระเป๋าตังค์แถวหนึ่งกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์โอ้ไม่ให้ โอเค อู้ไหลต่อที่9แถวหนึ่ง โอ้ยไม่ให้เลย ไก่ม่วงโอ้โห อู้สวย ไก่ขาวไก่ขาวก็แพงนะทุกคนไก่ขาวก็แพงไก่ม่วงแพงสุดรองมาไก่ขาวโอเคตีกันหน่อย โอเคแล้วหนึ่งโอ้โหไม่ให้ อู้สวย แต่ว่าตัวคูณหนึ่งเท่านั้นนะ คูณ10เอา10 10ไม่ใช่คูณ10โอเค พูดผิดพูดถูกวะเนี่ย10โอเคสวยค่ะขอ9 9หน่อยได้ไหม โอ้โหมา20หมดไปยังรวดเร็วแต่ว่ายังไม่ไปไหนมาไหนขอไม้30สัก30หมดแล้วกัน ไก่ชนคนไทยนะจ๊ะโอเคโอ้ไวสวย แล้วยังไงต่อแล้วไหลต่อไหนมาโอเคดอกนี้570โอ้รับมาก่อนโอเคสวยค่ะ โอ้ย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 อย่างเงียบ เจแถว3 เคเดี๋ยวหนึ่ง เคเดี๋ยวหนึ่งหน่อย เคเดี๋ยวหนึ่ง เคเดี๋ยวหนึ่ง จะ10ก็แล้วอะไรก็แล้วอ่ะโอเคโอเคไม่ให้ตอนขอมาให้ทีหลัง โอ้ยเนาะโอเคอุ้ย ไก่ขาวสวยจะได้มา180เท่านั้น โอเคเลิศ ไม้30ถือว่าได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ไปว่าได้อยู่ โอเคอู้ขอเอเดี๋ยวหนึ่ง ดอกนี้ scatter ลงไหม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  โอเคไม่ลงจ้ะ ไม้30เรายังคงไหลต่อ ยิง5หมุน อุ้ย scatter ลง ไก่ชนคนไทยโอ้มีวายลงมาตั้งหลายตัวนะแต่มันไม่หยุดนะทุกคน7หมุน6หมุนโอเค โอ้อย่าหาทำอย่าเว้าอย่างนี้ ไก่ม่วงแถว3นิ่งสงบหมุนสุดท้ายไปแล้วโอ้ยรอบนี้ไม่ได้เลยนะ6เท่านั้นโอ้ โอเค ขึ้นเลยไหม50นะจ๊ะจัดทำเพื่อความบันเทิงตอนนี้เราได้กำไรอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็อยากได้มากกว่านี้มีสติตอนสตาร์ทอย่าลืม ตอนนี้หมุนเองแล้วอู้ scatter ลง scatter ลงง่ายอยู่นะแต่จ่ายยากเหลือเกิน8หมุนสุด8หมุน8หมุน ขอ10แถว2หน่อยได้ไหมโอ้ไม่ให้เลยโอ้ไกลนั่นแหละ ขออะไรดีขอ9แถว1ไม่ให้จ้ะ เอาดอกนี้เรามา450ก่อนเลย5หมุน9สวยๆอุ้ย ขอคิวแถว1เลยได้ไหมไม่ให้ อุ้ย อุ้ยคูณ10คูณ10ต้องมีตัวจ่ายคูณจังตังไม่จ่ายไม่ได้โอ้ my god เหลือ2หมุน จ่ายแล้วน้อย โอเคมันการันตีแล้วมันว่าจะไม่จ่ายใช่ไหมเนี่ย แต่ถือว่าโอเคอยู่นะได้มา1,020ไม่ได้ซื้อเข้านะคะตอนนี้ เพราะว่าไม่มีให้ซื้อฟีเจอร์นะอันนี้ปั่นเองนะ โอเค ถือว่ากำไรไหมก็กำไรอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ มีสตินะมีสตินะ อาจจะเหมือน ที่ผ่านมาได้แล้วเราไม่ถอยนะอู้เคสวยอู้คูณ4อู้ย ไหลต่อนิดนึงได้ไหมอู้ยเจสวยค่ะ โอเค ดอกนี้สวยงาม อู้คูณ3ต่อ โอเคเลิศ10 10เพิ่มหนึ่งหน่อยโอเคไม่ให้ 10แถวหนึ่งโอ้นิ่งอ่ะอย่านิ่งอ่ะ โอเคไข่สวยอู้250ดอกนี้คูณ3หน่อยได้ไหม ไหลต่อหน่อยไหมโอเคอุ้ยสวย โอ้อีกทีขออีกที9 9แถวหนึ่งนี่ได้9แถวหนึ่งนะบึ้มบั้มคูณ5เลยนะ โอเคคูณ2ไหลต่อ10แถวหนึ่ง10แถวหนึ่งหน่อย อู้กระเป๋าตังค์สวยขอ10แถวหนึ่งโอ้เราขอตัวถูกไม่ให้เราเลยโอ้แต่ว่ากำไรอยู่นะโอเคสวยไหลต่ออีกนิดนึง ไหลต่ออีกนิดนึงได้ไหม โอ้ scatter ลง แหหมุนดอกนี้อุ้ยขอหน่อยได้ไหม โอ้สองหมุนสุดท้ายสองหมุนสุดท้ายไปแล้วค่ะ โอเค สรุปเลยนะคะเกมนี้น้องไม่แตกในนะจะแตกนอกอย่างเดียว <laughs> แต่ก็ถือว่าแตกนะถือว่าจ่ายอยู่นะคะ โอเคอุ้ย scatter ลงอีกดอก รอบนี้ขอหน่อยได้ไหมขอให้จ่ายหน่อยได้ไหม scatter ลงง่ายนะ แต่ก็มีจะบอกไงมันก็มีรอบที่จ่ายรอบที่ไม่จ่ายเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะทุกคน โอ้รอบนี้การันตีว่าไม่จ่ายแน่นอนเหลือ2หมุนสุดท้ายแล้ว โอ้ลงง่ายแต่ไม่จ่ายเลยอะ มันมา30โอเคเราพอดีกว่านะคะถือว่าได้กำไรแล้วพกมา 6,000 กว่าได้มา 9,000 นิดๆนะถือว่ากำไรแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจได้นะให้กันหน่อยนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยขอเกมเข้ามาได้เดี๋ยวมาจัดตามคำขอนะคะผิดพลาดประการใดพูดไม่เพราะหลุดคำหยาบหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องขออภัยไว้นะที่นี่นะจ๊ะอย่ากดอย่าเคืองกันนะคะ วันนี้จากลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ